สามสิ่งนี้ให้วางบนหิ้งพระจนแค่ไหนก็รวยได้ส่งเสริมให้ชีวิตมีแต่ความเจริญสวัสดีมิตรหัวแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับไลสาระชาแนลในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับความเชื่อโบราณให้วางสามสิ่งนี้บนหิ้งพระจนแค่ไหนก็รวยได้ประกอบไปด้วย หนึ่ง ดอกไม้ สอง น้ำผึ้ง สามแก้ว สาม น้ำเปล่า ความเชื่อเกี่ยวกับดอกไม้ที่ใช้ถวายพระถ้าจะพูดถึงการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระสิ่งที่นอกเหนือจากธูปเทียนการตั้งจิตอธิษฐานที่เป็นกุศลแล้วสิ่งที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยนั้นก็คือดอกไม้ที่ใช้สักการะบูชาโดยเฉพาะดอกไม้ที่เราใช้สักการะบูชานั้นจะต้องเป็นดอกไม้ที่สดใหม่และสวยงามคนโบราณเชื่อว่าดอกไม้ถวายพระจะต้องงดงามเพื่อจะให้ชีวิตเราสวยงามเหมือนดอกไม้เป็นความเชื่อที่ตกทอดมาแต่โบราณในทางตรงข้ามหากเราเลือกดอกไม้ที่เหี่ยวเฉามาถวายพระชีวิตก็จะโรยราตามดอกไม้ด้วยเช่นกันดังนั้นคนโบราณจึงให้ความสำคัญในการเลือกดอกไม้ถวายพระดอกไม้มงคลที่มีความหมายดีเป็นสิริมงคลแก่ตนเองนำความโชคดีมาสู่ชีวิตซึ่งดอกไม้แต่ละชนิดมีความหมายแตกต่างกันดังต่อไปนี้หนึ่งดอกบัวจะทำให้ชีวิตพบแต่ความสำเร็จเป็นไม้มงคลเปี่ยมด้วยคุณค่าและสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์พลังสร้างสรรค์ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีความนิยมมากที่สุดสองดอกดาวเรืองทำให้ชีวิตพบแต่ความรุ่งเรืองเสริมให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ามีเงินมีทองสามดอกมะลิทำให้ชีวิตมีแต่ความสดชื่นสดใสไม่ว่าจะเป็นมะลิซ้อนหรือมะลิลาก็เป็นสิริมงคลในด้านทำให้คนในบ้านมีความบริสุทธิ์มีความรักความสามัคคีสี่ดอกรักส่งเสริมให้ชีวิตพบแต่ความรักที่เปี่ยมด้วยความสุขห้าดอกกุหลาบส่งเสริมให้ชีวิตพบแต่ความสุขมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นหกดอกกล้วยไม้ส่งเสริมให้ชีวิตพบแต่ความสำเร็จเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงมิตรภาพความงดงามความบริสุทธิ์ของมงคลถวายบนหิ้งพระการถวายน้ำผึ้งคนโบราณเชื่อว่าการถวายน้ำผึ้งจะช่วยเพิ่มโชคลาภคูณสองการที่เราได้ถวายน้ำผึ้ง แด่พระสงฆ์ตามแบบอย่างที่พระศรีวลีเคยทำในชาติก่อนที่จะเป็นพระอรหันต์ในปัจฉิมชาติที่ได้เป็นเอตทัคคะทางด้านการมีลาภมากนั้นก็เป็นเพราะชาวมอญเชื่อว่าการถวายน้ำผึ้งนั้นจะเป็นทางที่จะทำให้ผู้ถวายมีโชคมีลาภเหมือนกับพระศรีวลีในทางพระวินัยนั้นจัดเข้าเภสัชทั้งห้าได้แก่เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยซึ่งพระเมื่อรับประเคนแล้วสามารถนำมาฉันได้ในเวลาวิกาลและสามารถเก็บไว้ฉันเป็นเภสัชได้ตลอดเจ็ดวันน้ำผึ้งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยลดความรู้สึกอ่อนเพลียทางร่างกายเนื่องจากพระไม่ได้ฉันอาหารในเวลาวิกาลน้ำผึ้งน้ำตาลจึงช่วยได้เป็นอย่างมากอานิสงส์ของการถวายน้ำผึ้ง หนึ่ง เป็นผู้มีผิวพรรณดี สอง เป็นผู้มีโรคน้อย สาม เป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง สี่ เป็นผู้มีอายุยืน ห้า ทำอะไรก็สำเร็จ หก สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของมงคลบนหิ้งพระการถวายน้ำเปล่ากัลยาณมิตรทุกท่านครับการถวายน้ำเปล่าหากเราสังเกตจะเห็นว่าเวลาใส่บาตรทำสังฆทานหรือทำบุญต่างๆชุดทำบุญใส่บาตรหรือสังฆทานนั้นจะต้องมีน้ำดื่มเสมอเรื่องนี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลและยังเป็นความเชื่อที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเคยมีเรื่องเล่าว่าหญิงนางหนึ่งได้ถวายน้ำแด่พระสงฆ์เพื่อให้คลายจากความกระหายโดยพระท่านก็ได้อนุโมทนาแก่นางว่าให้ชีวิตมีแต่ความสุขความร่มเย็นประดุจน้ำที่ถวายให้และเมื่อนางตายไปก็ได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าอยู่ที่ปราสาทหรือวิมานที่มีน้ำล้อมรอบการถวายน้ำเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระควรเปลี่ยนตอนไหนน้ำที่ใช้ในการถวายบนหิ้งพระควรเป็นน้ำดื่มหรือน้ำประปาก็ได้ขอให้สะอาดเป็นพอเพราะน้ำสื่อถึงความบริสุทธิ์ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตสดใสมีใจเบิกบานควรถวายสามแก้วเพื่อรำลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆควรเปลี่ยนน้ำหิ้งพระทุกวันไหมควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระใน ทุกๆวันเพื่อให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้านต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้าบ้านในทุกวันห้ามปล่อยให้น้ำแห้งเด็ดขาดเพราะเปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉาขาดความสดชื่นขาดความอุดมสมบูรณ์การเงินติดขัดควรจะเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอเพื่อเสริมการเงินการงานชีวิตมีแต่ความอุดมสมบูรณ์กัลยาณมิตรทุกท่านครับหากเราไม่สะดวกถวายน้ำทุกวันควรทำอย่างไรแนะนำว่าให้ถวายวันพระหรือวันพฤหัสบดีหรือตามวันเกิดที่เราเกิดเพื่อความสบายใจสิ่งที่สำคัญคือควรมีการถวายน้ำพระอย่าให้ขาดและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ